สวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวัวของเรา น้องกินอาหารเก่งมากเลย กินทั้งเฟือง รำ แล้วก็หัวอาหาร นะครับ วัวของเราที่ใส่ดีมาก ลูบได้ครับ ลูบได้ อ้าว วันนี้ตัวนี้ไม่ลูบ หน้าแตกเลย ตัวนี้ลูบได้ ตัวนี้ลูบได้นี่ ตัวนี้น่ารักมาก บางตัวก็ยังกลัวอยู่ครับ แต่ว่าตัวนี้ชอบเล่นกับคน ตัวนี้นี่น่ารักมากเลย เออ นี่ อัปเดต อัปเดต วันนี้อยู่บ้านทุ่งก็จะประมาณนี้ครับ บ้านทุ่ง ไม่มีอะไรมาก ขุดสระ ตามภาษาคนบ้า เออ ทำอะไรก็ ทำทำไป เออ น้องกินเก่งมาก อร่อยไหม อร่อยไหมไอ้หนู อืม กินเก่งมาก อัปเดตครับ จากช่องนายกัปตันชอบเที่ยว The Gang Fire Cow Mini Cow เราเลี้ยงจาก size mini ไปที่ size big บึ้มนะครับ ลองเลี้ยงดู Invest in Pet ลงทุนในสัตว์ครับพี่น้อง เออ ตัวนี้ชอบเล่นนี่ฮะ นี่หยอกหยอกอ้าว <laughs> บางตัวก็ชอบเล่นกับคน บางตัวก็ยังกลัวอยู่ กินเก่งมาก อืม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็พาชมสระก็ได้ สระที่ขุดวันนี้ อันนี้เป็นสวนนะครับ สวน สวนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้บ้าน อันนี้พื้นที่สองไร่นะครับ คือสระเดิมไม่อยู่แล้วสองบ่อ ทีนี้เราก็ขุดเพิ่มอีกเป็นสี่บ่อนะครับ เราเลี้ยงปลา อันนี้ก็ แมคโครเพิ่งตกแต่งเมื่อกี้ น้ำก็เริ่มมาแล้วครับ มาแล้ว อันนั้นป้าน่าจะ ปลูกมันแก้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มารีวิวให้ดูแล้วเลยแล้วกัน อันนี้โปรเจกต์นี่คือเลี้ยงปลา โดยปลาที่ผมเลือกคือปลาหมอแล้วก็ปลาดุกบิ๊กอุยครับ บิ๊กอุยนี่คือตัวทำตลาดชั้นดีเลย เป็นเงินหมุนสภาพคล่องครับ ลองดู ลองธุรกิจแบบใหม่ ทำแบบใหม่ เออ บ่อนี้ก็จะสีน้ำสวยหน่อย น้ำใส ลงทุน เราลงทุนเยอะแล้ว ในตลาดหุ้น ในอสังหาริมทรัพย์ ในทองคำบ้างเลย กองทุนบ้าง เราลองมาลงทุนในแบบเกษตรบ้าง อันนี้ก็ปลูกกันหน้าดินนะครับ เราปลูกไว้ อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์แขกนวลครับ พันธุ์ส้มตำ สามารถขายได้ อันนี้ก็เป็นการทดลองเลี้ยง เออไม่ใช่สิ ทดลองปลูกของผมเหมือนกันครับ มะละกอพันธุ์แขกนวล อันนี้ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอม พันธุ์บ้านแพ้ว เอามาปลูกลองดู พันธุ์บ้านแพ้วตลาดดี คือเราจะเน้นส่งตลาด คือเราเน้นพันธุ์ที่สามารถขายได้ขายง่าย ในครอบครัวครับ สีน้ำก็จะสดใส อันนั้นตาหวานหญ้า ประมาณนี้ น้ำสีใสมาก สีเขียว มรกตน้ำใสละ น่าจะปลามาลงได้ละ รอให้พ้นหนาวสักนิดนึง ผมจะไปให้ดูมุมนู้น ถ้ามองมุมนู้นกว้างมากเลย เออ พื้นที่สองไร่นิดหน่อยครับ เออ พื้นที่สองไร่ ไว้ประมาณนี้ เป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากทำลองดูเล่นๆ เราอยากรู้ว่า เออ ในสิ่งที่เราเกิด ในสิ่งที่เรามี เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง การปลูกข้าวมันเป็นสิ่งที่เดิมๆที่เราทำมาตั้งแต่ตอนเด็กละ เรา เราเอ่อยังไงอะ ทำแล้วมันขาดทุนนะ ปีนี้ทำนาหมด รวมค่ารถเกี่ยวค่าทุกอย่าง หมดเจ็ดแปด หมดเจ็ดแปดหมื่น เออ เราวันนี้ปีนี้เราหมดค่าทำนาหมดเจ็ดแปดหมื่น แต่เราได้ข้าวแค่ตันเดียวเองนะ เออ ถ้าเปรียบเทียบเราเอาเงินเจ็ดแปดหมื่นไปซื้อข้าว เราได้เลือกข้าวดีๆ เราก็ได้หลายตันอยู่นะ เออ ได้สาม สามตันกว่าเกือบสี่ตันอยู่นะ ถ้าตันละสองหมื่นเออ เราก็เปรียบเทียบ ทีนี้ปีนี้เราก็เลยลองเปลี่ยนแบบใหม่ ลงทุนขุดสระเลยครับ ไม่สน no สน no care ครับ บางคนบอกว่า เราเป็นบ้าขุดสระอย่างนั้นอย่างนี้ ทำนาข้าว เสียพื้นที่ ข้าพเจ้าไม่สนครับ ข้าพเจ้าจะทำครับ การลองไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เรา เราต้องลอง เราต้องเป็นผู้นำก่อนครับ ลองก่อนเจ็บก่อนเจ็บจริงครับ อืม แล้วก็ถ่ายให้ดูมุมนี้ก็จะสวยอ่ะ เราอันนี้คือเพิ่งเสร็จ เราทำแบบครัวบ้านทุ่งเออ อันนี้ก็มีครับมีไก่ด้วย ไก่งวง เออแล้วก็เลี้ยงแบบ บ้านๆนี่แหละ เราเลี้ยงลองดูความสุขของตา มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวตัวนี้อร่อยมากผมกินหลายครั้งละนี่แหละ อันนี้ก็จากอันนี้เอาไว้เลี้ยงปลาเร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 าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกัน เรามาโฟกัสที่ สระใหม่นี้ เราจะทำยังไงให้มันสร้างรายได้ให้มันเติบโตในแบบของมันที่มันควรจะเป็น เออ นี่แหละ วันนี้ก็มีโอกาสพอดีก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้อง ชาว YouTube ได้ดูกันนะครับเออ เป็นยังไง การทำเกษตรแบบใหม่ไปรอดไหม เป็นยังไงเอ่ย เราลงทุนมาทุกรูปแบบแล้วเราลองมาลงทุนแบบ เกษตรบ้างเป็นยังไงรอดไหม ถ้าเป็นเกษตรกรจะรอดไหมเราลอง มาลองดูกันครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ ขอจบด้วยภาพสวยๆแบบนี้ครับบ๊ายบาย